กรมอุตุเผยประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า เตรียมรับมือฝนตกเพิ่มขึ้นลมกระโชกแรงระวังอันตรายช่วงไหนเตรียมรับมือ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กรมอุตุนิยมวิทยาได้โพสต์ข้อความผ่านเพจระบุว่าไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า ทั้งนี้กรมอุตุคาดการณ์ฤดูร้อน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของประเทศไทยว่าคาดว่าจะมาปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ โดยมีเกณฑ์การเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยต้องประกอบไปด้วย หนึ่ง พื้นที่ประเทศไทยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีอุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวันมากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส สอง อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าต้องมากกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สาม ลมเปลี่ยนทิศจากตะวันออกเฉียงเหนือเป็นตะวันออกใต้ ทั้งนี้การเตรียมความพร้อมเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างปลอดภัย เช่น ควรตัดแต่งกิ่งไม้เสริมป้ายให้มั่นคง เพื่อป้องกันอันตรายจากพายุฤดูร้อนตรวจเช็คหลังคาสิ่งปลูกสร้าง เพื่อป้องกันลมกระโชกแรงล้างเครื่องปรับอากาศเพื่อช่วยประหยัดพลังงานและค่าไฟรวมทั้งเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อความร่มรื่น กรมอุตุพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า สำหรับพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระบุว่าในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับมีแนวพัดสอบบริเวณของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ข้อควรระวังขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองหรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรควรเตรียมป้องกันผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยตลอดช่วง